สวัสดีค่ะ พบกับช่อง มิยูกิ ชาแนล นะ ตอนนี้ก็อยู่สวนนะคะพี่ๆ ใบไม้ก็เปลี่ยนสีแค่นิดเดียวนะคะ ตื่นเช้ามาตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดองศานะพี่ๆ นี่ค่ะ บรรยากาศนะเงียบเหงา <laughs> อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็น ทุกทีก็จะมีแบบผู้ปกครองพาเด็กมานะ หรือฝั่งนู้นก็เป็นแบบผู้สูงอายุนะ เขามาเล่นกันนะ มาออกกำลังกายกัน แต่วันนี้ไม่มีนะพี่ๆ นี่ก็ซ่อมแซมนะ ส่วนตรงนู้นนะคะ เดินดูกันค่ะ โอ้ ฝั่งนู้นเริ่มมีแล้ว เปลี่ยนสีเป็นสีแดง แดงสวยมากเลยค่ะพี่ๆ แต่รู้สึกมีตรงนี้มีต้นเดียว <laughs> สีสวยมากเลย นี่นะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ โอ้ย ทำต้นไม้เขาพัง <laughs> โอเคค่ะ ไปกันเถอะ สองข้างทางก็จะเป็นเขาเรียกว่าซ่อมแซมนะ ซ่อมแซม ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นน้ำตกนะ แต่เขาปิดเพราะว่าโควิดนะคะ โควิด นี่จ้านะ ซ่อมแซมอยู่ ฝั่งนี้ก็ซ่อมแซมนะ ปิดเลยนะ ปิดเลย ญี่ปุ่นคือถ้าตรงไหนซ่อมแซมเขาจะปิดเลยนะ พี่ๆไม่เปิดเลยนะ ไม่เปิดให้บริการ กันนะ กันคน น้ำก็เย็นเยือกเลยนะ ไปดูต้นไม้ตรงนู้นกันค่ะ โอ้ยฝั่งนี้ก็มีนะ แต่นิดเดียว ไม่เยอะ เขาเรียกว่ากำลังเริ่มหนาวนะพี่ๆเนาะ กำลังเริ่มเย็น ก็เลยเพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนสี ถ้าเปลี่ยนสีหมดแล้วโอ้จะสวยมากๆเลยเนาะพี่ๆ อันนี้ก็ต้นซากุระนะคะ ถ้าประมาณปลายเดือนสามอย่างเงี้ย ต้นเดือนสี่ก็จะบานสวย อันนี้ก็ยังมีแบบแซมเขียวๆอยู่นะ นี่สวยๆ โอ้ลม ข้างบนก็จะเป็นป่าที่หนูพาพี่ๆไปเดินกันนะคะ สวย ลม ส่วนตรงนู้นก็มีนิดนึงนะ มีหย่อมๆนิดเดียว ครึมเพราะว่าพรุ่งนี้วันมะรืนรู้สึกฝนจะตกนะคะ สวยนะใบสวย แต่ยังเขาเรียกว่าอะไรอะยังมีเขียวๆอยู่เห็นไหมคะพี่ๆเนาะ ถ้าแดงหมดก็แบบสวย แต่ถ้าฝนตกมาก็ร่วงนะ <laughs> ถ้าเป็น ถ้าเป็นอะไรอะที่หนาวๆเนาะที่หิมะตกแล้วก็จะสวยนะคะ แต่นี่คือเพิ่งหนาว เพิ่งประมาณแค่ เจ็ดแปดองศาเองนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นสุสาน <laughs> ไม่ไปนะไม่ไป นี่ค่ะบรรยากาศ วันนี้หนูก็ใส่มาประมาณสามชั้นนะเสื้อผ้า แล้วก็ใส่ที่ปิดหูด้วยนะหนึ่งอัน สงสัยต้องไปซื้อถุงมือแล้วนะพี่ๆ เย็น แถวไหนมีอีกเนาะโอ้ยต้นนู้นสีเหลืองสวยมากเลยค่ะ แต่ถ้าถ้าเหลืองหมดจะสวยกว่านี้นะ นี่ก็เป็นที่นะที่เล่นคล้ายๆตีกอล์ฟตีอะไรเงี้ยค่ะ ที่บ้านก็มีนะของปู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ตรงหัวคล้ายๆค้อนนะแล้วก็เป็นด้ามไม้ เขาเรียกว่าอะไรเนาะฮอกกี้หรือเปล่า ไม่รู้จักนะ คล้ายๆหัวคล้ายๆค้อนนะคะแล้วก็มีลูกกลมๆหนักๆไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะใครรู้ก็ช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะคะ ไปไปเดินชมกัน จะไม่ขึ้นป่านะเพราะหนาว อากาศเย็นนะคะ เดินไปดูฝั่งนู้นกันค่ะว่ามี มีใบไม้เปลี่ยนไหมโอ้ยเสียดายนะ ถ้าแดงหมดเลยนะพี่ๆสวยแน่ๆเลยอ่ะ สวยมาก แต่นี่ก็คือยังเขียวอยู่นะ ก็น่าจะมีปลาแหละ วันนี้ไม่ได้ซื้อขนมปังมานะคะ ว่าอากาศเย็นเดินมาเลย <laughs> ตอนกลางๆ บางทีเนี่ยนะคะพี่ๆค่ะ บางทีการที่อยู่กับธรรมชาตินะ ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงฝนตกนะ มันก็ช่วย เขาเรียกว่าช่วยบำบัด โอ้ย มีปลาด้วย หรือว่าเราจะไปซื้ออาหารปลาดีคะ การที่ซื้อขนมปังให้ปลาก็ถือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า ให้ทานเนาะ ให้ทานขนมปังนะคะ เราก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวรอคลิปนี้ครบ เดี๋ยวไปซื้อปลากัน ซื้อ ซื้อขนมปัง <laughs> ไปซื้อปลา โอ้ย แต่ฝั่งอีกฝั่งนึงนะพี่ๆค่ะ อีกฝั่งนึงคือแบบเชื่องมาก เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเราไปซื้อกันค่ะ นี่บรรยากาศ